สวัสดีชาวนักช้อปออนไลน์ทุกท่านเลยนะครับผมในส่วนของคลิปในส่วนของวิดีโอการรีวิวสินค้าในครั้งนี้นะครับก็กลับกันมาพร้อมกับฤดูร้อนกันเลยทีเดียวนะฮะโดยส่วนในตัวที่ผมจะมารีวิวในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวพัดลมไอเย็นนะครับ พัดลมไอเย็นนะฮะ ซึ่งในปีก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะมีการรีวิวไปแล้วแหละซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่ผมซื้อมาใช้เองเลยแหละไอตัวแบรนด์ VBELL เนี่ยนะครับซึ่งผมใช้ในส่วนของตัว 45 ลิตร ต้องบอกให้ทราบก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวพัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับมันจะเป็นรูปแบบของการหมุนเวียนนะมันจะมีช่องเติมน้ำให้อยู่ด้านบนนะครับก็ให้สมาชิกเนี่ยหรือลูกค้าเนี่ยเติมน้ำนะครับ ทางด้านบนลงเข้าไปตามจำนวนขีดที่เขาจะมีบอกเอาไว้ให้เนาะหลังจากนั้นให้คุณกดเปิดพัดลมนะครับพัดลมครับปรับความแรงได้อยู่ที่4ระดับสามารถสวิงซ้ายขวาได้และมีการเปิดแบบให้น้ำเนี่ยนะครับดูดจากข้างล่างขึ้นมาบนข้างบนแล้วไหลผ่านแผงรังผึ้งหลังจากนั้นนะครับตัวพัดลมเนี่ยจะมีหน้าที่เป่านะครับไอเย็นมาหาสู่ตัวพวกเรานั่นเองนะครับโดยในส่วนของร้านที่ผมได้หยิบยกมาให้นี้นะครับเขาก็จะมีอยู่ในส่วนของตัว70ลิตรนะที่ ยังเหลืออยู่นะครับ แรงลมอยู่ที่นะครับ 9,000 นะ200 BTU นะครับแต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับก็สมาชิกถ้าเกิดใครในครอบครัว ต่อให้บ้านกว้างคือ45ลิตรเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมมองว่าเพียงพอนะก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วกันเนาะแต่ผมถ้าเกิดผมแนะนำก็คือตัว VBELL นะครับตัว45ลิตรมันจะมี2รูปแบบก็คือตัว 6,000 BTU กับตัว 6,500 BTU นะครับขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าว่าต้องการจะได้ความแรงขนาดไหนนะครับ ถามว่าในส่วนของตัวการกินไฟเนี่ยนะครับกินไฟไหมต้องบอกก่อนว่าคือมันไม่ได้กินไฟแบบเหมือนอะไรเหมือนพวกแอร์อะไรเลยนะครับมันก็คือพัดลมตัวหนึ่งแต่ว่าเขามี เขาเรียกรูปแบบนะครับนะในส่วนของการใช้น้ำเข้ามาเป็นตัวช่วยให้ความเย็นและที่สำคัญตัวนี้เขาจะมีการแถมนะครับไอ้ตัว กล่องเก็บความเย็นหรือตัวเจลความเย็นนะครับมาให้อยู่2ชิ้นนะครับคุณก็สามารถที่จะนำไปใช้ไปแช่ช่องฟิตให้มันเป็นน้ำแข็งแล้วก็ไปวางด้านบนของตู้ VBELL นะครับหลังจากนั้นเปิดพัดลมเปิดน้ำไหลเวียนก็ถือว่าเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับตัว45ลิตรนะครับตัว 6,500 BTU เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 1,872 บาทแล้วก็ตัว 6,000 BTU เนี่ยนะฮะ ขนาด45ลิตรก็จะมีราคาอยู่ที่ 1,636 บาทนะครับส่วนใครที่สั่งไม่เป็นนะครับทักเพจมาที่นักช็อปออนไลน์นะครับให้เราสั่งสินค้าให้ได้เราจะทำการตรวจสอบสินค้าก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกครั้งนะครับในส่วนของตัวนี้รับรองไว้ใจได้แน่นอนนะครับโอเคเนาะก็ถือว่ามารีวิวสินค้าที่ ช่วยคลายร้อนนะครับในหน้าร้อนปีนี้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ทุนก็คงจะไม่ถึงในส่วนของการซื้อแอร์หรืออะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้หยวนๆนะกำลังดีกำลังดีนะครับต้องยอมรับเลยเพราะว่าผมใช้เองนะครับใช้จริงอยู่ถึงกล้ามารีวิวขนาดนี้ด้วยความมั่นใจเลยนะครับในส่วนของตัว VBELL พัดลมไอเย็นนะครับโอเคนะก็คลิปนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับมาแนะนำแล้วก็ในส่วนของตัวสินค้าท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับหรือช่องคอมเมนต์ทุกท่านลูกค้าสามารถเข้าไปซื้อกันได้ส่วนใครจะติดต่อหา แอดมินนะครับนักช้อปออนไลน์ให้สั่งซื้อให้ก็ได้เช่นกันทักมาที่เพจ Facebook เพจนักช้อปออนไลน์ by คุณเอ็มนะครับผมโอเคเนาะก็ขอบคุณที่ทุกท่านได้เข้ามารับชมและติดตามกันในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวในคลิปหน้าถ้าเกิดมีในส่วนของสินค้าอะไรที่น่าสนใจก็จะรีบมารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับได้ รู้กันในส่วนของคลิปถัดไปเลยคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ